เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ
คุณกำลังรับชมอยู่ในเกม Contagion นะฮะ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลยอันดับต้น
อันดับอันดับต้นหรืออันดับแรก
เออ มันก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ เราเลยมีแบบผู้เชี่ยวชาญด้าน Contagion มานะครับ นี่
แหมผู้ผู้มีเวลาเล่นรวมรวมห้าชั่วโมง
<laughs> ทำไมดูขำขนาดนั้นครับ
นั่นสิ กูก็ไม่รู้โอ้มันถึงแสบตาเหลือเกิน
อ๋อ เนี่ยคุณผู้ชมเมาส์ สอง
Slam that door behind you.
เมาส์สองนี่คือแบบเล็งนะครับ เมาส์หนึ่งคือยิงแน่นอน แล้วเปิดไฟคืออะไรครับ
behind อยู่
อ๋อ เหมือนเคาน์เตอร์
behind อยู่
ได้ได้ได้
กด F ไงกด F
ไอ้นี่มีอะไรครับ
กูไม่อยู่แล้วเพื่อน กูกลัวเหลือเกิน
อ๋อ
กู ไม่อยู่แล้วที่เนี่ย
Close that door behind you.
มุมเดนดอ behind เฮ้ย
มันคือโถส้วม
เฮ้ยเพื่อน เราว่าเราเจอของดีแล้ว
อะไรครับ ไหนครับ มีตัวอะไรครับ
เพื่อนอยู่ไหนอะ
เออ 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 อยู่นี่ครับ เออ ออกไป
ยิงกระเป๋าเครื่องยิงกระเป๋าไอ้เหี้ย
เออ แล้วเปิดประตูไงครับ
เปิดประตูกดตัว อี ไงแต่ประตูบางบานประตูบางบานบางบานเปิดไม่ได้
อ๋อ เดี๋ยวนี้ประตูเทพนะฮะ เอามือ เอามือแค่แบบปล่อยพลัง
เฮ้ยเพื่อน
เฮ้ย ผมโดนอะไรวะ
เราว่าเราต้องมาทางนี้
ผมโดนอะไรบางอย่างอะครับ
เฮ้ยเรียกตัวเองว่าผมเฉยเลยเฮ้ยซอมบี้มาซอมบี้มาไอ้เหี้ยเอ้ยอ้าอ้า
ผมอยู่นี่ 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 ตาย เออ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
yes
ไอ้สองมึงฆ่ากู มึงฆ่ากูโถไอ้สองให้พี่เดินสะดวกเถอะไอ้น้องเอ้ย
แล้วก็อะไรต่อครับ
ไอ้เวรมึงต้องรอเพื่อน
อ๋อ
นี่จบแบบง่ายๆจบแบบโง่ๆเลย
เมื่อกี้คือแบบอยู่อยู่ๆผมเดินเข้าไปในประตูแล้วมันก็แสบตาครับ
แม่ง
แล้วอยู่ผมก็แบบเปลี่ยนสปีชีส์เฉยเลย เมื่อกี้เราไปทางนั้นแล้วเราลองมาทางนี้ดูไหมครับ
นายต้องกระโดดเข้าไปอ่ะเพื่อนในหน้าต่างอันน่ะหน้าต่างบานมันที่มีกระจกอะเห็นกระจกนั้นเยอะเยอะๆป่ะน่ะมึงต้องกระโดดเข้าไปเว้ยทำลายหน้าต่างกดตัววีเพื่อน ไอ้เหี้ยเปลืองกระสุนกดตัววีเว้ยกดตัววี
เอาตัววีอะ เอื้อกระจกบาดครับผม จังหวะนี้ ไปครับผู้เชี่ยวชาญพานำหน่อยครับ
หาของดีก่อนแป๊บหนึ่ง
วันนี้เรามีแท็ก
ด่านเนี้ยด่านนี้นะถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะมี เอ่อเรียกว่าอะไรวะ มีไฟไหม้เออเราต้องหาที่ดับเพลิงด้วยนะจ๊ะ ซึ่งมันอยู่ตรงไหนวะลืมไปแล้วอ่ะ
อ๋อ นี่คือแบบภารกิจ นี่คือเราต้องรอดใช่ไหมครับ มันก็ต้องภารกิจเปล่าวะ
หาไม่เจออะช่างแม่ง
ทางนี้ป่ะครับ
นี่ไงอันนี้ก็มีนี่หว่าตรงนี้เนี่ย
ผมจำ ไหนครับ
เนี่ยต่อหน้าต่อตาอัวเลย
เอ้า แล้วเมื่อกี้ผมเดินผมไม่เห็นมีเลย นะครับ อุ๊ย เรื่องแสงแสบตาจังเบย
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
นะครับ นี่แน่ คือด่านนี้มันจะมีซอมบี้ไหมครับ
แล้วเมื่อกี้ที่มากัดกูนี่คืออะไรวะเฮ้ย
อ๋อ นั่นผมเองฮะ
เฮ้ยไอ้สองไอ้พี่เดินสะดวกเฉย
อยู่ๆผมก็แสบตาผมก็เปลี่ยนสปีชีส์
แสบตาแล้วก็เปลี่ยนสปีชีส์เลยเหรอ
อันนี้ต้องกด
อี
V ป่ะฮะ
อี อะไรวะ
อ้าว อ้าว
อยู่ๆกูก็แสบตาเพื่อน
กูยิงอัดก่อนเลยครับ อย่า กระสุนหมด ทำไงดี กระสุนหมดกดตัวอะไรครับ
อีกูบอกมึงแล้วอีมึงตายซะ
เออ
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for forever.